เธอลงกางเกงยีนจงไว้ตอนสิ้นปิดออกมาเป็นคอ ส่วนบนและส่วนจุนพูนสลังผ่านโดนมานาสุดทะเลน้องกางเกงก็ปิดจนเป็นของได้แต่ยืนทะเลมองหากว่าน้องบาดใจ ก็ขี้คอยอย่างนี้น้องลาบอกได้นักหนาสิซื้อมาให้ไหม ใส่แล้วไอ้ก็วานขนาดมันบ่จักกี่บาทจะซื้อให้ซ้ำไว้ ไม่ว่าอยู่มองใดแค่นึกเอาที่ใจก็รู้ได้ตลอดส่วนมาเป็นห่วงเป็นห่วงใจพวกยังเพียงจนอยากกลายเป็นหินในสุขที่นอนในห้อง ห้องมีคนพ้องแล้วไปกันว่าใหญ่จังสีมีแล้วไปนอสวงจอกอลงจนคงป่านสมลงกินข้าวบ่มีกางเกงยีนที่สนใจแน่นอน มักสาวใส่ยีนไปก็ได้อ่านนี้ สิ่งมันหล่อตา บ่ตัวกันสิบ่ไตสาขันบ่อยากกันสิว่าลงตา ใส่โชว์ยั่วยั่วตุราบ่ได้ดอกลาแต่ตาอายมันเห็น กุ้งเต้น กุ้งเต้นอะไรตาฟังพยานตอบลายังหาใส่ใจ ยังโยกใหญ่ โยกใหญ่ระเบียดแค่เห็นชัดใจมันขาดในสวงห่วงหาแต่นั่งมองอยากได้เด้อยากไปนอนในห้อง โอ้ยในห้องเป็นแฟนรวมกองอย่างสุนอ่อนกองต้องได้ดื่มกินจีนบอกแล้ว บอกแล้วคุ้มดังจันทาน้ำคงป่านในตา มักสาวสกินเด มักเด้มักสาวใส่ยีนไปบ่ได้หายินมาสิ้นมาหลอตา บ่ตัวกะสิบ่ได้สร้างท่านบ่อยากกะสิมาลงตา ใส่โชว์ยั่วยั่วตัวราบ่ได้ดอกลาแต่ตาอายมันเห็น อะไรตาฟังกับพยานดอกลามายังหาใส่ใจ ยังโยกใหญ่ โยกใหญ่ระเบียดแค่เห็นชัดใจมันขาดในส่วนของขาแต่นั่งมองอยากได้เด้อยากไปนอนในห้องไว้ในห้องเห็นแฟนรวมกอดอย่างสุดอ่อนตอนต้องได้ดื่มกินจีนบอกแล้ว บอกแล้วความดังจันทราน้ำคงป่านในตามักสาวสกินเด้ พักผ่อนก่อนต่อไปอย่ามาเพลงฟังละ
โอ้ย ผู้สินั่งโคตรยางมาก
ขอบใจเด้อขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับผู้ใดผู้ใดก็นั่งอยู่ซื่อๆนี่แหละ
กระเจ้าเทิงเถ่าเทิงว่าสดใสเนาะ
แม่นบอก
แต่ปากเขาเป็นตลก
สุดไม่ล่าสุดเต็ม
ละแฟนจ้าแฟน และในเมียมาเทียมข้างสองคนเอ๋ยใจมันเซิน ทุกวันเกินบอกอินอ่อยน้องเจ้านั้นบ่ว่า
ถุงเท้ามาเหลี่ยม
ปทุมมามอมน้องเมียคนใหม่ได้มีคันเอ้ย แสนสุขสันต์ในใจสวงพระไทยบ่มีหอน สิมีลูกมาขึ้นนั่งนครแทนพอจนมานี้บ่แล้วยิ้มสมใจเท้า เป็นโซอันใส่แน่นพันแน่โอ้ ยโอ้ยละนะ
เสียดายที่เวลาสั่นหมอลำมันเวลา
โอ้ย บ่ทันเตยละอยู่
หากินหัว มึงนอนเอาก็ตื่นดิ
จะว่าสิพาพี่น้องนอนหนองแห้งถ้าเบิ่งระเบียบมาแรงนี่
เพิ่น
จะมาตี ตีแห้งพวกเจ็บ
เสนามาทางไหนเอ้ย
ครับ
แสนดีใจพันตอดปทุมมามีทองไงใกล้ถึงวันประสูติแล้วให้ซุ่มเจ้าได้สื่นสมเนี่ยพระเจ้าทั้งหลายเนี่ยบ่ดีใจนะห้อมแน่บ่ฮะธรรมดา
อุ้ยพระองค์เอ้ยเดี๋ยวนี้
ทหารเสนาใหญ่หน่อยตากระเดียวดีใจน้ำพระองค์ว่าพระองค์จะได้พระโอรสหรือพระธิดา
มอมฉันนี่แห่งคาพระองค์เอ้ยแสนที่จิตื่นตันดันแท่น
อืม
โอ้ใจห้า
ตัน รอดังนั่นล่ะ
เออ
ตอนนี้พระมเหสีนั่น
เอา
เหสี
ใกล้สิมีพระประสูติการแต่ว่าหม่อมฉันน่ะทรงพระราชคาดเดาไว้เลยว่าสิเป็นพระราชโอรสหรือพระราชธิดา
พระองค์ พระองค์
เออ
พระองค์
เออ
ใส่
โอ้
พี่
ย
นั่งโง่หมาอยู่พี่แล้ว
นางล่อๆเหลี่ยมๆพี่นี่บ่เห็นสมอง
ถวายบังคมพระเจ้าพระองค์
เออมาจากไหน
ผู้ขามีข่าวดีมาบอกพระเจ้าค่ะ
แน่ ว่าแล้วว่าอะไรเห็นอยู่แล้วเราของน้ำไหมว่า
ผู้ขาว่าการตีของหมาหลอด2 อาทิตย์แล้วผู้ขาเข้าบ้านมาทั้งไหนอยู่ คือว่าตอนนี้พระมเหสีปทุมมาทรงคลอดบุตรแล้วพระเจ้าค่ะ
เออ เนี่ยเห็นว่าล่ะแล้วมันเป็นข้าวดียิงหนักเลย
ซุปเปอร์เซอร์ไพรส์ของเกาหลีพระเจ้าค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไหนเนาะบัดนี้เนาะ
พระมเหสีปทุมมา ทรงคลอดเป็นบุตรแฝดสี่โตเลยพระเจ้าค่ะ
แปดตะวันตีโตเฮ้ย บ่บาดอีกโอ้ผิดมาไม่ได้เลย
สี่พระองค์พระเจ้าค่ะ
โอ้ย กระวางสั่นนี่เนาะว่าจะว่าปลอดภัยดีบ่
แข็งแรงดีทั้งแม่ทั้งลูกพระเจ้าค่ะ
เอ๊ะอยากเห็นหน้าแล้ว
เห็นหน้าแล้วมันบ่เอามาซะเอาให้พระองค์ทอดพระเนตรแล้ว
เบิกโตมาสร้างน้ำพระราช
อุบาท นี่แหละเขาว่านอนเนี่ยกษัตริย์เกิดต้องการงานในยิ่งใหญ่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีเอาลิเกมา